ความรู้สึกที่ผมเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมมองหน้าเขาตลอดนะ คือปล่อยเขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็มีหน้าที่เก็บตรงนั้น ผมตัดงานอยู่เงี้ย
อืม
ร้องไห้เลยนะ
เพราะว่าซึ้ง
ป้าหั่นหัวหอมอยู่ข้าง
โอเค
ชื่อไผ่ครับปาณฑิต ดำอุดมทำอาชีพช่างภาพวิดีโองานแต่งงานครับผม
อาชีพช่างภาพของเรามันเริ่มกันยังไงก่อน
ก็คือผมมาเรียนนิเทศศาสตร์มาอยู่แล้ว เราก็มีทำหนังสั้นส่งประกวดทำ
อ่า
MV ส่งประกวดแล้วก็ทำรายการของมหาลัยอะครับ
อ่าอ่า
แล้วเราทำรู้สึกว่ามันทำไปปุ๊บพอดูไปมันก็จบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณปี3ไปเจอคลิปแต่งงานคลิปหนึ่งแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกอินแบบดูแล้วร้องไห้ตามเลยอะเราก็แบบงานนี้มันดูมีคุณค่ากับคนอื่นดีอะไรอย่างงี้ก็เลยชอบตั้งแต่บัดนี้ไปอะเราจะทำอาชีพงานแต่งงาน
แล้วพอได้มาลองทำงานแรกๆจำ feel นั้นได้อยู่ไหม
งานแรกเป็นผู้ช่วยตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาบอกให้ใส่สูทโอ้โห
มาเป็นช่างภาพแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยหลังจากนั้นอีกนานไหม
หลังจากฝึกงานเสร็จผมก็ออกมาปุ๊บว่าผมเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองเลยคือต้องบอกว่าเทรนงานแต่งสมัยก่อนอ่ะมันเป็นแบบงานเซตเจ้าบ่าวครับแบบใส่นาฬิกาหน่อยจับไทหน่อย
อ่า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  อืม
ทีนี้มันเลยเกิดเป็นความเครียดเพราะว่าบางงานอ่ะสถานการณ์มันไม่ได้มีเวลาเพราะว่าบางทีมันอาจจะ
อ่าอ่า
late จากอะไรต่างๆ ถึงทุกวันนี้เลยนะคือเทรนด์มันเปลี่ยนไปให้ความสัมพันธ์กับบรรยากาศงานจริงๆมากขึ้นคือปล่อยเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเราเก็บแค่รอยยิ้มของเขา
อ่า มีงานไหนที่แบบเราติดอยู่ในความทรงจำแบบประทับใจเป็นพิเศษ
มันมีงานหนึ่งผมเพิ่งไปถ่ายมาคือผมไปถ่ายตอนนั้นนะผมเพิ่งหายป่วยเป็นไข้เลือดออกมาแต่พอไปถึงงานคือมันเป็นงานแบบว่าเพื่อนๆเขาช่วยกันจัดอะแล้วเพื่อนแขกในงานแบบตั้งใจกันแต่งตัวมาอย่างเงี้ยแล้วอารมณ์แบบโอ้โหมันดีมากอะตอนตัดงานพองานมันตัดออกมาผมตัดงานอยู่เงี้ย
อ่า อ่า อืม
ร้องไห้เลยนะ
เพราะว่าซึ้ง
ป้าหั่นหัวหอมอยู่ข้าง
อ่าโอเค
พอใจยัง
<laughs> พอใจแล้วได้แล้ว
เฮ้ยซึ้งจริงเราดูเราร้องไห้เลยพอเราดูใช่ป่ะเราตัดเสร็จส่งให้บ่าวสาวไปปุ๊บบ่าวสาวอ่ะอัดคลิปแบบ react ของตัวเองมาแบบคุณไผ่แบบเพื่อนเพื่อนดูแบบชอบกันหมดอะไรอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นงานแบบเติมพลังชีวิตให้เราเลย คือไม่ได้รู้สึกแบบประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะเพราะทีมผมมันไม่ได้ดังไม่รู้สึก complete แต่รู้สึกแบบว่า
อ่าอ่า อ่าอ่า
แม่ง ฮิวใจเราอะ เวลาลูกค้าบอกเฮ้ยคุณไผ่แบบชอบเลยแบบดูแล้วยังจำวันนั้นได้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการดีใจเรียกว่าดีใจดีกว่า
เหมือนดึงช่วงเวลาดีๆนั้นนะให้อยู่กับเขาตลอด
ใช่ผมอยากเป็นอย่างนั้น
เจองานแต่งงานบ่อยอ่ะมันไม่ทำให้เราเบื่อแบบเป็นงานแต่งงานไหม
เบื่องานอย่างนั้นไม่เคยเบื่อเลยผมรักมันนะเอาจริงรักอาชีพเนี้ยตอนโควิดเคยลองไปทำอาชีพอื่นนะได้เงินเยอะกว่านี้ด้วยแต่ผมรู้สึกว่าชาตินี้ผมจะไม่เลิกถ่ายงานแต่งงานเลยเพราะว่ามันเป็นงานเดียวที่ทำให้เราแบบได้แต่งตัวหล่อแบบเนี้ยคือผมมาชอบแต่งตัวแค่ได้แต่งตัวออกไปถ่ายงานอ่ะก็ฟินแล้วอ่ะเฮ้ยเท่ดีเว้ยเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหล่อดีเว้ยอะไร
จากการที่เราต้องอยู่ในงาน wedding ที่มันเหมือนมีมวลความสุขก้อนใหญ่ๆอยู่แล้วเราเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางไอ้มวลนั้นน่ะมันส่งผลให้เราแบบมีมุมมองอะไรที่มันมองโลกในแง่ดีขึ้นไหม
มันทำให้เราแบบว่าเป็นคนแบบระวังคำพูดคำจาขึ้นอ่ะหลายๆคนแล้วกันบางทีพูดแบบว่าไม่คิดพูดในเรื่องลบแบบไม่คิดแต่ว่าในงานแต่งงานอ่ะจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องในแง่ลบใส่กันเลยนะทุกคนแบบรอบข้างพูดแต่สิ่งดีๆอ่ะ
งานแต่งงานมันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะไม่ปล่อยพลังลบใส่กันฉะนั้นเราก็เลยเก็บมันมาใช้กับชีวิตด้วย
ใช่ใช่ พยายามนะแต่ว่าไม่ได้ 100% หรอกมันก็ทำให้เราแบบใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
งานแต่งงานมันมีเสน่ห์ยังไงทำไมเราถึงแบบหลงรักมัน
เสน่ห์ของมันคือความจริงมันคือรอยยิ้มเขายิ้มให้กันจริงๆอ่ะมันมีความสุขจริงๆมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมามันไม่เหมือนหนังไม่เหมือน MV อาจจะไม่ 100% ก็ได้แต่แบบความรู้สึกที่ผมเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมมองหน้าเขาตลอดนะมันไม่ได้เซตไม่ได้สรรสร้างอะไรเลยผมว่าอันนี้เสน่ห์แล้วเราก็มีหน้าที่เก็บตรงนั้นคู่บ่าวสาวที่เราทำให้เขาอ่ะเขาจะดูคลิปเราอย่างเงี้ยบางคนดูไปตลอดชีวิตแน่นอนเพราะมันเป็นความทรงจำของเขาไง
เมื่อกี้แพรบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะไม่เลิกถ่าย wedding
ไม่เลิกคือผมคิดนะถ้าแบบเป็นลุงนะแล้วยังไปถ่ายงานแต่งให้รุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะจริงๆอ่ะเราอยากทำแบบนั้นอ่ะไปจนที่แบบจนไม่มีคนจ้างอ่ะทรงลุงแต่ก็ยังแบบทำงานแบบเท่อ่ะแบบแอคอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น <laughs> ติดหล่ออ่ะ